วางไมโครเวฟบนตู้เย็นได้ไหม อันตรายหรือไม่ มีข้อห้ามอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปนี้เลยนะคะ หลายคนวางไมโครเวฟบนตู้เย็น เพราะว่าอยากประหยัดพื้นที่ใช้สอย หรือเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสงสัยได้ว่า จริงๆแล้ววางไมโครเวฟบนตู้เย็นได้หรือไม่ ใช้งานไปนานๆจะเกิดอันตรายหรือเปล่า หรือมีผลกับการใช้งานมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามีคำตอบในคลิปนี้แน่นอนค่ะ วางไมโครเวฟบนหลังตู้เย็น แม้จะใช้งานได้ตามปกติ แต่ควรเลี่ยงวางไมโครเวฟบนตู้เย็นดีกว่านะคะ เพราะว่าจะทำให้ตู้เย็นและไมโครเวฟไม่สามารถระบายความร้อนได้อย่างเต็มที่ ผลที่ตามมาก็คือทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งสองชนิดนี้ทำงานหนักขึ้น กินไฟมากขึ้น และอายุการใช้งานสั้นลงนั่นเองค่ะ อีกทั้งอุณหภูมิความร้อนที่ปล่อยออกมาขณะใช้ไมโครเวฟยังส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของตู้เย็นที่อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ด้วย รวมไปถึงอาจทำให้พื้นผิวด้านบนของตู้เย็นชำรุดอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้ว ในขณะที่เปิดปิดตู้เย็นอาจทำให้เกิดการสั่นสะเทือน และส่งผลเสียต่ออุปกรณ์ และระบบการทำงานของไมโครเวฟได้ในระยะยาวด้วยนะคะ หลังตู้เย็นวางอะไรได้บ้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าเลี่ยงการวางของทุกชนิดบนหลังตู้เย็นจะดีกว่าค่ะ โดยเฉพาะของที่มีน้ำหนักมาก เพราะอาจจะทำให้โครงสร้างตู้เย็นเสียรูปทรง หรือแอ่นลงมาก็ได้ค่ะ วางบนพื้นเรียบและมีช่องระบายอากาศจะดีกว่านะคะ เหลือพื้นที่ว่างห่างจากด้านบนของไมโครเวฟอย่างน้อย 15 เซนติเมตร ด้านข้าง ด้านละ 5 เซนติเมตร และด้านหลังห่างจากผนังอย่างน้อย 10 เซนติเมตร เพื่อเหลือช่องว่างให้สำหรับไว้ระบายอากาศ รวมถึงวางไมโครเวฟบนพื้นผิวที่เรียบ ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งด้วยนะคะ วางให้อยู่ในระดับสายตา หรืออยู่ในตำแหน่งที่สามารถใช้งานได้สะดวก สามารถหยิบจับอาหารได้ง่าย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ อีกทั้งยังทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายอีกด้วยค่ะ ไม่วางใกล้อ่างล้างจาน รวมถึงเครื่องล้างจาน หรืออุปกรณ์ที่ใช้น้ำทุกชนิด เพราะเป็นบริเวณที่มีความชื้นสูง และเพื่อป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนของไมโครเวฟเสียหาย และเกิดอุบัติเหตุอื่นๆตามมาค่ะ วางให้ห่างจากตู้เย็น ในทางฮวงจุ้ยไม่แนะนำให้วางไมโครเวฟบนตู้เย็น หรือวางไมโครเวฟใกล้กับตู้เย็นนะคะ เพราะไมโครเวฟจัดอยู่ในกลุ่มธาตุไฟ ส่วนตู้เย็นจัดอยู่ในกลุ่มธาตุโลหะ หากทั้งสองธาตุปะทะกัน ก็จะส่งผลเสียกับคนในบ้าน ทำให้คนในครอบครัวมีปากเสียงกัน เกิดความขัดแย้งกัน หรือทะเลาะกันได้ค่ะ ไมโครเวฟอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ปีนะคะ แต่อาจจะมากกว่านี้ก็ได้หรือน้อยกว่าก็ได้ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยค่ะ โดยสามารถยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้น โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องบ่อยๆได้ โดยเลือกขนาดของไมโครเวฟให้เหมาะสมกับการใช้งาน ถอดปลั๊กและทำความสะอาดทุกครั้งหลังการใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้มีเศษอาหารติดค้างอยู่ภายใน ต้นเหตุที่ทำให้เกิดความสกปรกและประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะคะ ตั้งเวลาและเลือกความร้อนให้เหมาะสมกับอาหารแต่ละประเภท ไม่นำของไวไฟมาวางไว้ใกล้ๆกับไมโครเวฟ เพราะอาจทำให้เกิดติดไฟและเกิดระเบิดได้ ไม่วางใกล้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้รบกวนระบบการทำงาน เพื่อยืดอายุการใช้งานของไมโครเวฟและตู้เย็นให้ใช้งานไปได้นานๆ ควรจัดวางในพื้นที่ที่เหมาะสมจะดีกว่า นอกจากจะช่วยให้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว ก็ยังป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจรได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ